ทำไมหน้าผมเป็นอย่างงี้วะเนี่ยเฮ้ยทำไมหน้าแบบกระตุกกระตุกอะเราเพิ่มแสงแล้วกันนะครับเป็นไงสว่างปะ <laughs> ทุกคนคือกล้องมันปรับแสงตามเขาเรียกอะไรอะบริเวณอะแล้วเสื้อผมมันเป็นเสื้อแบบโทนนี่ไงโทนมืดอะมันก็เลยปรับให้หน้ามันสว่างคำเตือนหากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสามร้อยล้านปีโปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกอ๋อสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับช่อง chatmong ครับ ทุกคนดูครับดูเห็นดูเล็บผมดีทุกคนดูเล็บผมสวยเปล่าสวยไหมดูดีเห็นไหมเห็นไหมสวยปะสวยปะสวยปะมีแบบรูปแมวด้วยเห็นปะนิ้วโป้งนี้เป็นสายฟ้านิ้วโป้งนี้เป็นเป็นแมวแมวเยอะมากเลยโฟกัสไปเนี่ยเออโฟกัสแล้วเห็นปะเออแล้วนี้ก็จะเป็นหน้ายิ้มหน้าอะไรเงี้ยเออที่ปะโอ้โคตรเท่ครับน้องๆก็ถ้าใครถามก็เป็นร้านเพื่อนผมเองครับเพื่อนผมทำเล็บนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามร้านเพื่อนผมหน่อยแล้วกันนะที่ตรงมุมนี้แล้วกันสักมุมนึงอ่ะเออเป็น ไอ จี นะครับใครที่อยู่ขอนแก่นนะครับก็ไปทำได้หมดทั้งสิบนิ้วเนี่ยเป็นลายเนี่ยแค่สองร้อยเองถูกมากผมเลยบอกให้เพื่อนปรับราคาหน่อยใครที่มาจากช่อง chatmong นะครับที่อยู่ขอนแก่นและอยากทำเล็บแบบนี้นะครับพิเศษเลยจากสองร้อยบาทเราจะลดให้เหลือห้าร้อยบาททันทีครับสิบนิ้วใครอยู่ขอนแก่นและอยากทำเล็บก็ไปทำได้นะครับสวยมากสวยมากจริงๆสวยจริงๆครับฝากร้านเพื่อนผมด้วยเข้าไปกดติดตามทั้ง ไอ จี ส่วนตัวแล้วก็ ไอ จี ร้านให้หน่อยนะครับร้านเพื่อนผมเองนางชื่อเป็นโนโอเคมาหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันมากนะครับผมผมก็รอว่ามันจะมีอะไรมาใหม่หรือเปล่าซึ่งมันมีมาใหม่ซึ่ง YouTube ช่องอื่นเราจะทำไปแล้วแต่ chatmong เพิ่งมาทำไง Victory Light Rider Fortune Box นี่มันเป็นรถใหม่ครับผมเป็นรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีชุดแบบชุดอันเนี้ยน่ารักวะชุดน่ารักคือแบบชุดนี้มันอาจจะแบบไม่ได้เวอร์วังอลังการแต่บอกไว้ก่อนว่าของมันต้องมีเข้าใจปะอืมผมจัดเลยแล้วกันครับผมไม่สนห้าสิบกล่องไปการันตีซะงั้นเนี่ยขอชุดเลยได้ปะอยากได้ชุดอะโอ้โหโอ้โหอันไหนเยี่ยมมาก่อนเลยโอเคชุดมาแล้วกดสวมใส่ไปเลยครับขอชุดอีกเออสวยขอถาวรเลยได้ปะมีไหมที่ให้ถาวร chatmong ก่อนอะ สามสิบวัน what the fuck ถาวรโอ้โหอะไรวะขาดกี่กล่องเนี่ยขาดกี่กล่องวะเนี่ยโอ้โห ผมซื้อมาเกินนะผมมันเหลือตั้งยี่สิบกล่องอะก็แบบได้แล้วอะครับอืมได้แล้วอะครับมีชุดใหม่แล้วผมก็เห็นเหลือบเหมือนเห็นชุดลูกด้วยนะครับนี่มีชุดลูกด้วยเห็นปะแต่ชุดลูกจะเป็นของอะคูปองนะครับเราก็ซื้อไปเลยครับเราไม่สนอยู่แล้วเรามันรวยไงเออเราจะใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยอะไรอย่างนั้นนะครับเออก็ซื้อแบบดูดิครบแล้วอะครับแต่ดูปีกดิปีกนี่ไม่เข้าเลยสัส Victory Light Rider นี่ดูค่า stat มันโอ้โหเน้นไปทาง turn จัดๆลองลงมาจะเป็น speed นะครับคือเลี้ยวง่ายมากแม่เลยคุณสมบัติพิเศษเพิ่มความสามารถในการเลี้ยวโดยไม่ drift โอ้โหแบบไม่ drift อีกแหละก็คือเลี้ยวง่ายกว่าเดิมอีกทั้งทั้งที่ค่า stat มันก็เยอะอยู่แล้วทุกครั้งที่ใช้ nitro จะมีโอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ความเร็วสูงสุดพื้นฐานบวกสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ nitro power บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์โอ้โหมีแบบสอง skill นะครับ passive คือติดตลอดก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยวแบบไม่ต้อง drift คือเลี้ยวได้ดีนะครับผมแล้วก็ active เวลาที่เราต้องทำให้มันติดก็คือเวลาที่เราใช้ nitro เนี่ยมีโอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ความเร็วสูงสุดจะบวกสี่กิโลเมตร nitro power บวกอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์จ้า การปรับแต่งนะครับเครื่องยนต์ด้านขวาคือสาย boost power nitro power นะครับผมแล้วระบบขับเคลื่อนด้านซ้ายคือสายความเร็วสูงสุดแล้วก็ basic power นะครับเชื้อเพลิงดิ่งยาวเทอร์โบดิ่งยาว N tank up มาทางด้านขวาคือสายความเร็ว mini boost นะครับผมบอกไว้ก่อนว่าสายนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นสายที่ดีที่สุดหรือเปล่าแต่สำหรับผมผมคิดว่าสายนี้น่าจะดีที่สุดเอ๊ะลืมปิดตู้เสื้อผ้าโอเคดูเสื้อผ้าผมรกชิบหายเลยห้องกูเนี่ยอืม ผมบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เล่นมอเตอร์ไซค์มานานมากนะครับเลยไม่รู้ว่าแบบความเร็วเดี๋ยวนี้มันมันเท่าแบบรถ meta หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเออแบบพวก Mclaren S Optimus อะไรเงี้ยเออความเร็วปกติของรถคันนี้อยู่ที่ สองร้อยสองจุดแปด นะครับผม Basic Power นะ สามร้อยสิบสี่จุดสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแรงกว่า Mclaren อีกเดี๋ยวใช่หรออีกรอบนึงดิ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามร้อยสิบจุดสองอ๋อเมื่อกี้ passive ติดนะผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู แบบ passive ไม่ติด สามร้อยสิบจุดสอง โอ้โห passive ติดแบบโคตรแรงเฮ้ยติดอีกแล้ว สามร้อยสิบสี่จุดสอง ติดโคตรง่ายครับ โอ้โห ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ครับผมแบบไม่ติด สองร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง นะครับผมอีกรอบหนึ่งไป ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู สองร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่ง ไปถึงความเร็วสูงสุดได้เร็วมากเลยนะครับ โอ้ยติดอีกแล้ว passive ติดโคตรโคตรดีมันติดบ่อยเกินไปปะเนี่ยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์จริงปะเนี่ยเฮ้ยสามร้อยสิบสี่จุดสองเห็นปะโอ้โหแรงจัดเลยนี่ถ้าเปรียบเทียบไปดีนะแรงกว่า Mclaren นะครับผม Mclaren อยู่ที่สามร้อยสิบสามนะครับเห็นปะสามร้อยสิบจุดสองนะครับคือแบบความเร็วแบบ ซี ดับเบิลยู แบบ passive ไม่ติดถ้าติดมันจะเพิ่มมาสี่กิโลเมตรทุกอันเลย แบนด่านกันดีกว่าโอ้โหด่านแรกก็เดี๋ยวขอเบาๆหน่อยได้ปะแบบอยาก test รถเบาๆอะไรเงี้ยขอแบบ West Lake Music Factory โอ้ไดโนเสาร์ไป เออขออะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับลูก จี เอ็ม อะครับอืมก็หลังจากที่เรา test เมื่อกี้นะครับบอกไว้ก่อนว่าโอ้โหมอไซค์แรงเท่า Mclaren อะแรงกว่าด้วยซ้ำนี่เป็นไงดูชุดผมกับชุดลูกน่ารักเปล่าโอ้ยน่ารักโอ้โหเขาเขาทำ challenge อะไรปะเนี่ยทำไมเล่นไทยแลนด์กันวะเนี่ยเฮ้ยไม่มี class A กันนะครับเนี่ยอ๋อ class A แจกฟรีใช่ไหมคันนี้ครบ anniversary สองปีแต่ผมแบบมอไซค์อะครับมีใครเล่นหรือเปล่ามอไซค์บอกไว้ก่อนว่าที่ความเร็วแบบ test เมื่อกี้คือความเร็วแบบไม่ยกล้อนะถ้ายกล้ออีกนะครับผมบอกไว้เลยว่าเลยสามร้อย สามร้อยสิบหก สามร้อยสิบเจ็ดแน่ๆครับผมดีไม่ดีแบบสามร้อยยี่สิบเลยนะถ้าแบบ passive ติดด้วยอ่ะ มันแรงมากเลย โอ้โหอย่าอย่าขวางทางโอเคอย่าขวางทางโอ้ passive ติดแล้วดูดิ drift ครั้งแรก passive ก็ติดเลยเออไม่ใช่ drift ดิในโตครั้งแรก passive ก็ติดเลย คือแบบแค่กดเห็นปะโอ้โหติดโคตรง่ายจาน โอ้โหชนชนแหลกแหกกระเจิง มาดิครับ โอ้โหผมกด mini boost ไม่ติดหนึ่งครั้งโอเคเฮ้ยไอ้นี่ไทยแลนด์ไอ้ไทยแลนด์ไอ้ไทยแลนด์ <laughs> ได้ไม่มีปัญหาไอ้น้องชาย พี่อะยังไม่ชินกับมอเตอร์ไซค์เฉยน้อง รอพี่แบบหนึ่งดูค่า turn ซะก่อน ดูค่า turn พี่ซะก่อนไอ้ไทยแลนด์เองคิดว่าเองเป็นใครจะมาชนะพี่ได้หรอวะน้องชาย น้องชายอะไรเป็นเป็นสาวนี่ว่าเธอเราขอที่หนึ่งได้ไหมคะหนูไปไหนอ่ะหนูไม่เลี้ยวหรอคะ หรือว่าหนูใช้โปรคะเนี่ย พี่ขอไปก่อนนะไอ้ชาย ชนตูดชนตูด เออก็มาดิอย่าให้ได้ยกล้อนะขอร้องนะอย่าให้ได้ยกล้อขอร้อง ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู อี ซี ยู ไปครับผม อุ้ย เลี้ยงบูธไม่ติดอีกแล้วเป็นไหนนี่มอดนี่ โอ้โหฉลุยปะยกล้อเดี๋ยวโชว์นี้ยกล้อโชว์ โอ้โหสามร้อยสิบเก้าเมื่อกี้เห็นป่ะแฟบ passive ติดด้วยโคตรเอาโคตรสุด เออ นี่ขนาดแบบเล่นในแรงนะครับเนี่ยแบบมอเตอร์ไซค์แบบคันใหม่ความเร็วแซงรถเมตาที่เป็นแบบรถยนต์อันดับหนึ่งครับอืมต้องหันมาเล่นมอเตอร์ไซค์กันแล้วบอกเลยอยากเจอแบบตึงๆนักแข่งครับมีอะไรรถอะไรครับรถสปีดพาร์ทอีคิลเซอร์เฮ้ยมีทวินอเลสว่ะ สยองซะหนึ่ง ไปล่ะครับผม อะไรอะไรไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยไม่รีบไม่รีบไม่รีบไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยครับผมไม่รีบอยู่แล้ว เพราะคุณอยากไปก็ไปก่อนเลยครับผมไม่รีบผมไม่รีบ เออมึงอย่าชนกูดิ <laughs> บักอันนี้มันชนผม ว่าไงครับจานไม่ใช่ไม่มีอะไรแล้ว โอ้โหมันชนผมอ่ะ โอ้ อะไรอะไรผมแซงนะ ผมแซงนะผมแซงนะ สามร้อยสิบสี่ครับผม อี ซี ยู ใช้ตรงไหนผมยังไม่รู้เลยผมพูดเลยด่านเนี้ยอ่ะใช้ตรงนี้แล้วกัน ค่า turn รถเราดีค่า turn รถเราดีเราเลี้ยวพ้นอยู่แล้วไม่ต้องห่วง โอ้โห ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู ยกล้อไปโอ้ยยกล้อไม่ติด <laughs> ไม่ได้เล่นนานไม่ได้เล่นนานมึงเลิกทักมาก่อนนี้ โอ้โห ใจเย็นตานี้ตึงว่ะตานี้ตึงว่ะ ตานี้ตึงตานี้ตึง อะไรอะไร แล้วจะทำไมใครจะทำไมใครจะทำไมใครจะทำไมลอยเหินฟ้าหน้าดินไป เดี๋ยวแซงนะผมแซงไอ้ไอ้ที่สองนะผมแซงชัวร์ เฮ้ยนิดเดียวมันกด อี ซี ยู อะไรตรงนี้มันกด อี ซี ยู อะไรตรงนี้เห็นนะเมื่อกี้ เอ็งไม่ตกลงไปไว้ชาย อย่าขวางทางมอเตอร์ไซค์คันใหม่คันนี้ ผมจะชนมัน โอ้ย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  ไม่มีในโตถ้ามีในโตชนะแซงแน่ๆถ้ามีในโตอะ <laughs> ผมไม่มีในโตโค้งสุดท้าย ผมขอไดโนเสาร์แก้มือได้ปะซิตี้ก็ได้มามาเถอะด่านไหนก็ได้มาเถอะทำไมผมต้องอยู่ขอบตลอดเลยอะฮะ ผมไม่เข้าใจว่ะ อุ้ยใครทักเฟซมาอย่าพึ่งเด้อ ไปก่อนละกันจ้าแม่จ๋า อุ้ยอุ้ย Mclaren ว่ะ Mclaren ว่ะ
Nope.
อุ้ยอุ้ยผมชน โอ้โหผมชน ผมชนจุดที่แบบ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เราต้องแก้สถานการณ์นะครับผม เราแบบไม่สามารถซัมซี ดับเบิลยู ได้เอ้ยใครทักแชทกูมา มึงเลิกพิมพ์ดิออกเฟซก่อน โอ้โห ออกเฟซตอนกำลังเล่นอยู่โคตรเท่อะผมโหดป่ะ ที่จริง ซี ดับเบิลยู ต้องทำตรงนี้นะเออไม่ใช่อ่า อี ซี ยู ผิดเออ พลาดเลยโอ้โหเมือกสั่ง สาวสาวอยู่ที่สามครับสาวจะแซงผมแล้วทุกคนแต่ผมขอแซงที่หนึ่งก่อนได้ปะ เหมือนจะแบบโอ้โหรถของ Mclaren ไงเฮ้ยที่จริงรถผมก็แรงกว่านะแต่คือแบบเมื่อกี้ผมคาแต่ออกเฟซอะครับอืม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 แน่จริงก็จอดรอดิแน่จริงก็จอดรอดิจอดรอได้ปะล่ะจอดรอได้ปะล่ะจอดรอได้ปะล่ะ อะไร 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 อะไรอะไรหนียกล้อมาดิฟึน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  เฮ้ยเฮ้ยเอสโกดว่ะเอสโกดว่ะ มันแรงอ่ะเอสโกดแข่งมาละเอสโกดฮะ แข่งมาละเอสโกดคิดว่าเป็นรถเอสโกดแล้วทำไม meta หรอเรา meta หรอ เรา meta หรอฮะ ดูค่า turn ซะก่อนนี่ชนไปดิ เกือบ เกือบแพ้เอสโกดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โทษทีครับผมเมื่อกี้มีแชทเฟซเด้งมาสองสามรอบผมลืมปิดเสียงไงผมลืมปิดเสียงแชทไงแบบสาวทักมาเยอะอะไรเงี้ยครับแบบมีคนมาจีบพี่อ่ะพอรู้ว่าแบบพี่โสดอุ้ย ไม่โสดแล้วนะครับเนี่ย หลังจากที่เล่นมาสองสามตาเมื่อกี้แล้วบอกว่ารถคันนี้นะครับ ผมว่ามันเก็บเป็นแทงง่ายนะ แล้วก็ค่า turn ดีมากเลย คือแบบดีดีจริงๆแต่สำหรับใครที่แบบไม่ถนัดมอไซค์ก็คนส่วนมากมันจะไม่ค่อยเล่นมอไซค์กันเว้ยผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเป็นผมผมก็ไม่เล่นเหมือนกันแต่แบบคือ movement มันมันจะมันมันจะแบบแปลกๆนิดๆหน่อยๆนะครับสามร้อยยี่สิบสามดูดิเมื่อกี้ยกล้ออ่ะโอ้โหบวกกับ passive ของสัตว์เลี้ยงด้วยไง แต่บอกไว้ก่อนว่าคันนี้ดีนะ ถ้าถามว่าอยากได้มอไซค์คันไหน เออไม่ใช่ดิถ้าสมมติแบบบางคนอยากได้มอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งอะไรเงี้ยควรเอาคันไหนดีมันมีพวกแบบมอเตอร์ไซค์แตงโมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วอะไรเงี้ยเออแต่ผมแนะนำนะคันนี้นะเพราะว่ามันแรงกว่า Mclaren อีกถ้า skill ติดเออแรงกว่าไอ้อันนั้นอีกอะเขาเรียกอะไรนะไอ้ไอ้รถอุลตร้าแมนอะ เอส Optimus ก็แรงกว่าคือมันแรงกว่าหมดเลยเว้ย และที่ยิ่งยิ่งยกล้อนะยิ่งแรงกว่าอีก ผมไม่ได้ยกล้อให้ดูเฉยแต่ผมยกล้อให้ดูก็ได้โค้งนี้มา เท่าไหร่สามร้อยสิบแปดเห็นป่ะเมื่อกี้ passive ไม่ติดนะครับผมเมื่อกี้นะ ไม่มี passive สัตว์เลี้ยงแล้วก็ passive สัตว์เลี้ยงมันหมดไปแล้ว แล้วก็ไม่มี passive รถถ้า passive รถติดสามร้อยยี่สิบ up up ชัวร์ๆโหโหดจัดเลยบอกเลยคันนี้ ก็เอาไว้เล่นแบบขำๆมันๆได้นะ แบบท้าหนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเออแต่พี่ใช้มอไซค์อะครับมอไซค์อันดับหนึ่งอะไรเงี้ยเออ ก็ลองเอามา test ดูก่อนเดี๋ยวเด็กมาท้าก็จะได้เอามอไซค์คันนี้จัดให้เด็กซะหน่อยผมว่าไปผมเคยเอาทำคลิปมอไซค์แบบหนึ่งหนึ่งกับเด็กยังวะยังไม่เคยเลยเนาะเพราะว่า movement ในการเล่นมอไซค์จะแตกต่างจากรถยนต์นิดหน่อยนะครับผมเวลาเล่นรถยนต์มันจะเป็นการนะเขาเรียกอะไรนะ เลี้ยวนะครับแต่เลี้ยวดีป่ะเออแต่มอไซค์จะเป็นการแบนโค้งแบนโค้งคือเอ็นรถไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่บอกไว้ก่อนว่าดีดีจริงค่า turn คือแบบดีมาก ค่าเลี้ยวอะไรโอเคไปถึงความเร็วสูงสุดได้เร็ว โอ้โหสามร้อยสิบสี่เนาะ passive ติดโคตรแรง เกินไปจาน ดูดิเลี้ยงบูลก็ติดแล้วเนี่ย โอ้โห ชิวๆเลย ผมชนไปตอนแรกไง อี ซี ยู ก็เพิ่งมากดตอนท้ายด้วย เป็นไงครับผมใครอยากได้ก็ไปจับจองกันได้ผมใช้ไปไม่กี่เพชรเองมั้งครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้แล้วกันว่าใช้ไปกี่เพชรนะผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าใช้ไปกี่เพชรไม่ถึงหมื่นไม่ถึง เจ็ดแปดพัน หรอกนิดเดียวเองซื้อกล่องห้าสิบกล่องแค่ประมาณ สองสาม รอบก็ได้แหละครับแป๊บเดียวเองประเด็นคือมันไม่ได้แค่ได้มอไซค์นะเว้ยมันได้ชุดด้วยแล้วมันชุดคือน่ารักมากเดี๋ยวผมให้ดูชุดเต็มๆอีกรอบนึงมามาดูชุดกันดูดิดูชุดดิชุดคนน่ารักมากดูดิแล้วมีบาร์โค้ดด้วยตรงประมาณอ่ะตรงหำครับ <laughs> โอ้ไม่ใช่ตรงท้องตรงท้องคือแบบมีบาร์โค้ดด้วยเออแล้วดูด้านหลังอุลตร้าแมนต่อสู้กันอยู่เท่จัดชุดลูกก็สามารถซื้อได้เป็นคูปองนะครับส่วนชุดตัวละครเรานะครับต้องสุ่มเอาในกล่องรถอย่างเดียวนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe กดกริ่งเพื่อคลิปนี้กับใครพี่ว่ากันในนอกกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยสวัสดีก็สวัสดีครับเล็บสวยเป้า ไปแล้วบ๊ายบายที่แน่ๆเหมือนรถ เอส พี เอ็กซ์ กำลังจะมาหรือเปล่าไม่รู้นะคนในกลุ่มขอ spoil กันเต็มเลยรอชม chatmong ไม่พลาดแน่นอนครับอืม
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!